สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ มาอีกแล้วจ้ะ มาแต่ว่ามาอีกหาดหนึ่งเนาะจ้ะ อัน อ๋อ หาดอันของ ทริปก่อนเนาะจ้ะที่นางลงไปเบิ่งจ้ะตอนนี้น้ำทะเลลงแล้ว อ้ายไปเซิร์ฟ จ้ะอ้ายไปเซิร์ฟบอร์ดอยู่พูน ตอนนี้เนาะจ้ะเนาะอัน นี่จ้ะน้ำทะเลลง ก็จะเห็น หาดเอ่อ นี่จ้ะหอย เขาหอยแมลงภู่อยู่ตรงนี้จ้ะทุกคนเมื่อวานนี้ พอน้ำขึ้นเนาะจ้ะเนาะพอพอพอน้ำขึ้นนะคะ ทุกคนก็ ก็จะท่วมไปหมดเลยนะคะ คือจะมองไม่เห็น ตรงนี้เลยนะเมื่อวานเนี้ย ตรงน้ำน้ำน้ำขึ้นตอนตอนเย็นนะคะ เพราะว่าพวกนางก็ ดื่มกาแฟอยู่ร้านข้างบนเออไม่ใช่ดื่มกาแฟ ดื่มเย็นๆนะคะ ทุกคนอยู่อยู่ร้านอยู่ผับอยู่ อ่าผับข้างบนนะคะ แล้วก็ชม แล้วก็น้ำก็จะท่วมตรงนี้หมดเลยนะคะ ทุกคนคือท่วมขึ้นจน สูงตรง ตรงเขาเนี่ยนะคะ น่าจะประมาณ แถวแถวนี้เนาะน้ำก็จะท่วมหมดเลยนะคะ แล้วก็ เราก็จะไม่มองไม่เห็นตรงเขาเล็ก ๆ ตรงนี้เลยนะ มองไม่เห็นตรงนี้เลย เพราะว่าน้ำท่วมหมดเลยนะคะ หอยแมลงภู่คือมองไม่เห็นเลย <laughs> แต่ตอนนี้น้ำลงแล้วค่ะ นี่นะ นี่ก็จะเป็น เขาหอยแมลงภู่นะคะ ทุกคน ตอนนี้ น้ำกำลังลงนะคะ น้ำกำลังลง ก็จะ เดี๋ยวนางพาไปชมนะ เมื่อวานนี้นางก็เก็บไป รอบหนึ่งแล้วนะคะ เก็บไปพอกินเนาะ อุ้ยกุ้ง กุ้งสวยมากเลยค่ะทุกคน กุ้งเหมือนสีเหมือนทรายเลยอะ ดูค่ะทุกคน เยอะมาก เยอะที่สุดเลย อยากไปไว้เมืองไทยเนาะ ลูกสวยมากเลยค่ะ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเริ่มแบบ เปลือกมันก็จะแห้งหน่อยนึงนะ ตรงโน้นน้ำยังเต็มเลยค่ะทุกคน นี่ สวยงาม สวยงามค่ะทุกคน สวยงามมาก นี่นะก็จะเป็น หอยนะคะ หอยแมลงภู่เต็มเลยนะ เต็ม เต็มไปหมดเลย เยอะมาก หอยแมลงภู่นะ วันนี้นางก็จะเก็บเอาอยู่ เก็บเอาหน่อยนึง ไปจิ้ม ทำน้ำจิ้มนะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรแม่มิลล่าพาทัวร์นะคะ อร่อยมาก นี่นะหอยแมลงภู่อะทุกคน ดำ ดำเงางามมากเลยอะ ว้าว น้ำกำลังลงนะคะทุกคนน้ำกำลังลง ตอนนี้ถึงแข้ง ถึงขาแข้งเนาะ น้ำกำลังจะลงนะคะ อากาศครึ้มหน่อยนึงค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะนะฝั่งโน้นนะ นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะ นู่นค่ะทุกคน คุณสา เซิร์ฟบอร์ดอยู่ฝั่งโน้นค่ะ กับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นางจะพาไปดูอีกฝั่งอีกข้าง ฝั่งโน้นของชายหาดนะคะทุกคนว่ามีหอยแมลงนางว่ามันมีทุกที่เลยนะ อันนี้อันนี้ที่นางถ่ายครั้งก่อนนะคลิปก่อน คือเป็นเป็นเขาเหมือนเขาบงกชเลยอะนางว่านะ เดี๋ยวนางจะพาไปดูฝั่งโน้นนะคะทุกคนว่ามีหอยแมลงภู่ไหมนะคือมันเยอะมากมากมากของมากที่สุดที่นางเคยเห็นมานะคือที่นี่เขาไม่กินกันเลยนี่นะคะทุกคนคือแบบ คือมีเต็มไปหมดเลยนะหอยแมลงภู่อะตามขอบริมฝั่งโน้นก็มีฝั่งคือทุกโขดหินนะคะที่มีโขดหินนะคือดำๆนะคือมองเห็นคือหอยแมลงภู่นะคะทุกคนหอยแมลงภู่ แล้วก็อันนี้ก็ใช่ ฝั่งโน้นนางไม่ได้ดูฝั่งโน้นอ่ะเห็นไหมฝรั่งเขาก็ถ่ายรูปกันนะไม่ใช่ว่ามีแต่นางนะคะที่ถ่ายรูป คู่กับหอยแมลงภู่คือมันตัวใหญ่โอ้โหตรงนี้ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตรงเนี้ยเออเดี๋ยวนางมาเก็บตรงเขาลูกนี้นะ นี่ตัวใหญ่ค่ะทุกคนตัวใหญ่อยู่ นี่ ลูกเล็กเขาก็ยังเยอะนะคะลูกเล็กเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะนี่นี่เขากำลังจะขึ้นมานะคะ เดี๋ยว คืออันนี้ตัวใหญ่ ใหญ่นะคะใหญ่ใหญ่พอพอดีนะนางว่านะไม่ได้ใหญ่เกินนะ คือไม่ได้ใหญ่เวอร์อะไรเงี้ยคือแบบ ก็ยังใหญ่ นี่นะ คือฝั่งนี้ค่ะทุกคนฝั่งนี้ก็เยอะ สวย สวยจริง สวยมาก คือเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนไม่ใช่มีแต่นางนะที่ถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คนอื่นเขาก็ถ่ายกันนะคะ นี่เนาะ สวยงามที่สุดเลย โอเคเดินย้อนหลังนะคะทุกคนถึงแล้วนะคะถิ่นหอยแมลงภู่ ที่เยอะมากถึงมากที่สุดที่ นางเคยเห็นมาเนาะ ที่นางเคยเห็นมานะคะทุกคนก็จะเป็นฝั่งนี้นะ นะคะทุกคน หอยแมลงภู่ทั้งนั้นเลยนะ คือจะบอกว่ามันเยอะมาก ตอนนี้น้ำกำลังลง ลงเยอะเลยนะคะ อ้าว อ่า นึกว่าคุณสา คือเยอะมากเลยนะ ตรงนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ ตัวใหญ่อยู่นะ ตรงเนี้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก ปะปนกันไปค่ะทุกคน มันมีตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวใหญ่ อันนี้ก็ตัวเล็ก ตัวใหญ่ก็สลับปะปนกันไปเนาะ คือเยอะมากเลยนะ เยอะมากๆเลย สวยงามค่ะทุกคน คือมัน มันเป็นเหมือนจิตรกรรมฝาผนังอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบว่า ไม่รู้นะ นางก็เรียกไม่ถูก คือตรงนั้นค่ะทุกคนแบบเยอะมาก คือมันติดติดกันไปหมดเลยอ่ะ เป็นเหมือนสาหร่ายเลยเนาะ แต่มันไม่ใช่นะคะทุกคน คือมันเยอะ เยอะไปหมดเลย ดูสิ ใช่หมดเลยนะ ใช่หมดเลย หอยแมลงภู่ค่ะทุกคน คือเยอะมาก บ้านเนี้ยเขาไม่กินกันเนาะ นางก็แปลกใจ เดี๋ยวนะ ให้ดูฝั่งนี้นะคะทุกคน คือมันงามมากเลยอะ อะไรจะงามขนาดนี้คะทุกคนดูสิ เนี่ยมันเป็นหิน อย่างนี้เนาะ มันเป็นเขา ดูค่ะทุกคน โอ้ย เป็นหนามๆเลยอ่ะดูสิ สวย ชอบ ตัวนี้สีทองเนี่ย สวยงามค่ะทุกคน สวยงามมาก นี่นะ เขาก็จะเกาะกันตามอย่างนี้นะ เกาะเกาะไปค่ะทุกคน อุ้ยงามสะออนค่ะทุกคน สะออนสะออนดูดิ นี่เนาะ มันเยอะจริงๆเลยนะคะทุกคน มันเยอะมากเลยนะ เยอะ เยอะมากๆเลย นางชอบจริง <laughs> นี่นะคะทุกคน ฝั่งนั้นก็จะเป็นทะเล อันนี้นางจะให้ให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ คือสวยงามมาก สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน งามอีหลี ฝั่งโน้น คือมันเยอะไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขานะ เป็นภูเขานะคะทุกคน คือมันงามจริงๆ สะออนค่ะทุกคนสะออนสะออน อยากเอาไปไว้ที่เมืองไทยเนาะ คงได้กินกันทุกคนเลยนะเนี่ย หอยแมลงภู่อะไม่ต้องซื้อ อันนี้ลูกเล็กนะคะ ทุกคนก็จะมีลูกเล็ก ลูกใหญ่ อันนี้ลูกน่ารักจัง ลูกเล็กๆ ฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนเต็มไปหมดเลยนะ คือหอยแมลงภู่นะ จะเยอะขนาดนี้ มีน้องหมา ค่ะทุกคนมีน้องหมาไป เขาเจ้าเดินเล่น รอบๆนะคะ ทุกคนนะให้ดูรอบๆนะ มันก็จะอยู่ตามทุกโขดหินเลยนะ หอยแมลงภู่ค่ะทุกคน สวยงาม สวยงามอลามตา ตัวใหญ่ มันจะถ่ายให้ดูทุกที่เลยนะคะทุกคน ที่ดำๆน่ะ หอยแมลงภู่นะ คือเขาจะเกาะทุกที่นะคะ เกาะทุกที่เลย ดูค่ะทุกคน อะไรจะเยอะขนาดนี้เนาะ อยากเอาไปไว้เมืองไทยอ่ะ <laughs> น่าอยากเอาไปไว้เมืองไทยจริงๆนะคะนี่ คือมันเยอะมาก คือถ้าทุกคนรู้จักเก็บพอดีนะ มันจะมีให้ทุกคนได้กินนะคะทุกคน อุ้ยตรงนี้ตัวใหญ่จัง นี่นะคะทุกคน คือเขาก็เก็บนะฝรั่งอะ แต่เขาก็จะเก็บแค่พอดีพอดีนะ แล้วเขาก็จะมีเดือนให้เก็บนะคะทุกคน แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ แต่สามีนี่ก็จะเป็นแบบประมาณว่าให้เก็บเฉพาะเดือนที่มันมีตัว R นะคะ ก็คือโหออกเสียงสะอาด ก็คือเดือนอ่า September นะคะทุกคน September October November อะไรอย่างเงี้ย December ด้วยนะ ก็คือแบบว่าเดือนไหนที่มีตัว R คือให้เก็บได้ แล้วก็มันก็จะเป็นซีซั่นของเขานะ ที่แบบว่ามันจะตัวมันจะโตนะคะทุกคน ก็ตัวมันก็โตทุกที่แหละ แต่เขาจะมีเหมือนสามีบอกให้แบบว่าเดือนที่เก็บได้กับ คือแบบเขาก็ไม่อยากให้เก็บช่วงบางเดือนที่เขาไม่อยากให้เก็บ อยากให้เขาอยากให้สัตว์ต่างๆที่เขาโตเต็มที่นะคะทุกคนให้เขาได้โตเต็มที่นะ เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน ดูค่ะทุกคนดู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 โอ้ตรงนี้ตัวใหญ่จริง ตรงนี้ตัวใหญ่ค่ะทุกคนใหญ่อยู่ ใหญ่นะตรงเนี้ยใหญ่ คือมันสวยงามมากเลยนะคะทุกคนสวยงามจริงๆ นี่นะ พี่คนไทยถ้า นางไม่รู้นะเมื่อวานนี้นางก็เจอแต่นางก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทย ไหม ดูค่ะทุกคนสวยงามมากดูสิ เออ สวยจะสวยอะไรขนาดนี้ เอาวิวมาฝากนะคะทุกคนกล้องนางก็ไม่ค่อยจะ โฟกัสอะไรได้ดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็โอเคอยู่ นะ นี่นะคะทุกคน มันสวยงามจริงๆ ก็เจ้าเดินผ่าน